นางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเยี่ยมชมค่ะชุมชนเมืองเก่าสงขลาแล้วก็ได้มีการพูดคุยประเด็นการส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลานะคะโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะนายสมพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดสงขลานะคะนายสมพลชีววัฒนาพงศ์ค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาผู้บริหารส่วนราชการผู้นำชุมชนและก็ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมด้วยนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปนะคะแล้วก็ข้อเสนอการพัฒนาในด้านของการท่องเที่ยวจากผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดสงขลานายกก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้บอกถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆในพื้นที่ที่ได้รับทราบนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยค่ะส่วนการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะคะจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องรัฐบาลก็พร้อมที่จะผลักดันให้จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลและพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับจังหวัดอื่นๆเช่นเดียวกับจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะกระจายรายได้สู่ภูมิภาคค่ะโดยรัฐบาลตั้งใจว่าจะทำให้ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะมีโอกาสพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญส่วนการพัฒนาเขตเมืองเก่าในจังหวัดสงขลาก็มีแนวคิดว่าจะประสานงานกับท้องถิ่นค่ะเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อให้เขตเมืองเก่าซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดสงขลาเนี่ยมีแสงสีเสียงเป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะคะขณะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็จะมีการพิจารณาค่ะปรับปรุงแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวและจะประกาศให้เป็นเขตน่าท่องเที่ยวต่อไปในเร็ววันนี้นะคะโดยนายกก็ได้กล่าวอีกว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของกฎหมายล้าสมัยนะคะไม่ทันต่อสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันค่ะและเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ภาคธุรกิจทั้งนี้หากมีข้อกฎหมายที่ล้าสมัยหรือว่ามีกฎหมายที่เกิดความทับซ้อนนะคะเป็นอุปสรรคต่อภาคธุรกิจและก็ท่องเที่ยวเนี่ยรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังค่ะและพร้อมที่จะเร่งดำเนินการแก้ไขโดยขอให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยช่วยเสนอแนวทางปรับปรุงกฎหมายค่ะเพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่นายกก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญนะคะของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวค่ะอย่างเช่นเส้นทางคมนาคมนะคะไฟส่องสว่างในพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ระบบแจ้งเตือนภัยค่ะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตามความเหมาะสมนะคะซึ่งนายกก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะติดตามแล้วก็ผลักดันแนวทางการพัฒนาให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะโดยเน้นในเรื่องของการทำงานระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนนะคะเพื่อให้จังหวัดสงขลาเนี่ยก้าวสู่เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวที่รับการยอมรับยอมรับในระดับสากลนะคะแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวไฮเอนด์ค่ะ โดยรัฐบาลก็จะมีการพัฒนาทุกจังหวัดของประเทศไทยให้เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวติดอันดับโลก โดยขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะเร่งผลักดันทุกมิติ พร้อมกับภาคประชาชนให้มีให้ชุมชนเข้มแข็งนะคะ เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นนายกก็ได้มีการเดินชมชุมชนย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ ระหว่างทางก็จะมีการแสดงนะคะอย่างเช่น ดิเกฮูลูนะคะแล้วก็การรำมโนรานะคะโดยนำโดยครูธรรมนิตนิคมรัตน์ค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาโนราค่ะ แล้วก็มีการเยี่ยมชมบ้านนครในนะซึ่งคุณกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์ก็ออกมาต้อนรับนายกด้วยนะคะโดยบ้านนครในเนี่ยก็เป็นบ้านโบราณสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะที่ได้รวบรวมรูปภาพทางประวัติศาสตร์ แล้วก็มีกลิ่นอายความคลาสสิกที่น่าหลงใหลด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกจุดเช็คอินชื่อดังเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะนายกก็ได้เดินไปตามถนนนะคะ เพื่อที่จะไปยังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาระหว่างนั้นก็จะมีประชาชนรอต้อนรับนะคะ แล้วก็มีการมอบกุหลาบสีแดงแล้วก็ขนมทองเอกให้กับนายกด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการเข้าสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของเมืองสงขลาที่ใครมาก็ต้องแวะไหว้ค่ะ เพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็มีจุดเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมที่จะมานะคะ แล้วก็อีกจุดเช็คอินก็คือนางเงือกที่หาดสมิหลานั่นเอง ซึ่งนายกเนี่ยก็ได้มีการแวะถ่ายรูปกับนางเงือกด้วยนะคะ โดยนายจิรายุก็ระบุว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมนะคะคุณผู้ชมที่ผสมผสานทั้งเรื่องของศาสนาพุทธ มุสลิม แล้วก็ จีนนะคะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานจากอดีตนะคะ เป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญของภาคใต้ค่ะ มีวัฒนธรรมอัตลักษณ์สะท้อนผ่านทางสถาปัตยกรรมศิลปะตลอดจนในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยธรรมชาติน้ำตกทะเลสาบ แล้วก็หาดทรายชายทะเลนะคะจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะ สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียนะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะคะโดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะคะกว่า เจ็ด ล้านคนนะคะเพิ่มขึ้นจากปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม ค่ะ ส่งผลให้เกิดรายได้นะคะด้านการท่องเที่ยวกว่า ห้าหมื่นสองร้อย ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยเป็นร้อยละ สิบห้าจุดแปดหนึ่ง ค่ะ